สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ตอนที่แล้วเราคุยกันว่าสามารถเสริมสมรรถนะเครื่องยนต์ขนาดเล็กให้แรงทันใจได้ด้วยการติดเทอร์โบ แน่นอนว่าเมื่อเราเร่งรอบเครื่องยนต์ให้เทอร์โบทำงาน มีกำลังแรงขึ้น การเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงย่อมเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพื่อความแรงเทียบเท่าเครื่องยนต์ขนาดเดิมๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่ขับในเมืองด้วยความเร็วต่ำระดับความเร็วสม่ำเสมอ ไม่ใช้คันเร่งเต็มที่ก็จะกลับมาประหยัดได้เช่นเดิมสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ของ ISUZU D-Max และ Mu X นั้น แม้จะมีขนาดเล็กลง ลดน้ำหนักรถลงได้ถึง 60 กิโลกรัม แต่ปรัชญาเริ่มต้นของเรา คือกำลังเครื่องยนต์สูงสุด ค่ามลพิษต่ำสุด ประหยัดน้ำมันสูงสุดมาแต่แรกแล้วครับ พลิกโฉมเครื่องยนต์ในเกือบทุกด้าน เช่นออกแบบให้ลดแรงเสียดทาน ลดความฝืดจากการเคลื่อนไหวของชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อให้เป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะกับยุคสมัยอย่างแท้จริง สวัสดีครับ